ในห้องมืดเงียบสงัด แสงเทียนริบหรี่ส่องบนโต๊ะไม้โบราณ ตำนานเล่าขานถึงผีถ้วยแก้ว วิญญาณที่ถูกเรียกผ่านพิธีเล่นต้องห้าม ตำนานผีถ้วยแก้ว ในห้องมืดเงียบสงัด แสงเทียนริบหรี่ส่องบนโต๊ะไม้โบราณ ตำนานเล่าขานถึงผีถ้วยแก้ว วิญญาณที่ถูกเรียกผ่านพิธีเล่นต้องห้าม เมื่อปลายนิ้วสัมผัสถ้วยแก้ว ตัวอักษรบนกระดานจะค่อยๆ เคลื่อนไหวด้วยพลังลึกลับ เสียงลมแผ่วเบาราวกับวิญญาณกำลังตอบคำถาม หากใครลบหลู่หรือเล่นโดยไม่ขออนุญาตอย่างถูกต้อง วิญญาณนั้นจะสิงร่างผู้เล่น หรือหลอกหลอนติดตามไปไม่สิ้นสุด แต่หากทำด้วยความเคารพ และปิดพิธีอย่างถูกต้อง ผีถ้วยแก้ว จะกลับสู่ความสงบ และเหลือเพียงเรื่องเล่าขนลุกในความทรงจำ
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps